นั่งอยู่กะเฮงนอนอยู่กะเฮงยืนอยู่กะเฮงเฮ็ดจังไดมันก็เฮงคือเก่าครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อเฮงครับ
สวัสดีค่ะพ่อเฮง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อเฮง
คุณพ่อเฮง
ยืนอยู่กะเฮง
พ่อเฮง
นั่งอยู่กะเฮงนอนกะเฮง
นอนอยู่กะเฮงคือเก่า
ว่าจะไดก็บอก
<laughs>
<laughs> เฮง
กับ FC ใหม่กะดู
เฮงอยู่เบิดมื้อ
เฮงอยู่เบิดมือ
ครับ
อิหยังเกาะนั่ง
นั่งอยู่กะเฮงนอนอยู่กะเฮง
ค่ะเฮ็ดจัง
เฮ็ดจังได๋กะเฮง
เนี่ยจังใดกะเฮง
แต่ว่างวดนี้มันสิเข้าบ่ว่ามันสิเข้าอยู่นะ
เขา
ค่ะ
สูตรยังก็พ่อ
สูตรตำอิด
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 ตามอีกนะคะ FC
สูตรตำอิดพ่อเฮงนะครับ ดิ่งจากบุรีรัมย์ตามถึงกาฬสินธุ์
ปูตีน
นี่งวดที่เข้ามาแล้วมันเข้าวัดว่าต่อไปนี่
โอ้ นี่สูตรคำนวณเรา
เป็นจังไดมาจังไดเว้าให้ FC ฟังแหน่พ่อ
งวดมันออกกัน16กับ06แม่นบ่นี่เข้าเป้าได้เข้า16ทางนี้ก็06
ครับ
เอาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ตารางคำนวณบ่แม่นธรรมดาเด้อ
เข้าบนเข้าล่าง
ครับ
นี่พี่น้องนี่
ใส่หนังสือตารางเพิ่นโอ้
บัดนี้ งวดที่ผ่านมาได้73มันก็มาออก72ซะ
แต้มเดียวบ่พ่อ
โอ้
แต้มเดียว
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 อืม
มันหลุยมาจากไหนบ่มันซื้อขึ้นทั่วโลกก็สิได้อยู่ดอกว่า
แม่นอยู่จ้ะ
ค่ะ
งวดวันที่1นี่ก็กุมภาเหรอแม่นบ่
1 กุมภาครับ
1 กุมภา 69
เอ อนี่เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว1 กุมภาคำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้ว
กี่ชุดกี่หางครับพ่อ
ฮะ
นี่เขียนชุดจากหางครับสามตัวสองตัว
สามตัวก็เขียนไว้แล้ว
สองตัวก็เขียนไว้แล้ว
สองตัวก็เขียนไว้แล้ว
รอตะขัดเนาะ
ครับ
อ๋อตัวนี้เขา
เอาเดี๋ยว
กระดาษทางพอวะเนาะตัวนี้
เอากระดาษเขาเขียนตัวใหญ่ๆบัดนี้
กระดาษมีมั้เนาะ
กระดาษ
จับคู่ไว้แล้ว
เบิดพอดี
เหลือบ่ เบิด
จับคู่ไว้แล้ว
กระดาษแผ่นสุดท้ายพอดี
ครับ
แผ่นสุดท้ายเอา
มื้อนี้
มันสิขึ้นถึงสิลงกันบัดนี้เอาบัดนี้เอาขึ้นไว้ลงไว้
ครับ
ปกตินี่มันสมมติ
ดักไว้แล้วบ่พ่อ
ฮะ
ดักไว้เลยเนาะ
ดักไว้เลยบัดนี้
รักหน้ารักหลังบ่
ดักหน้าดักหลังเลย
ครับ
มันจะไปไหนรอด
ไปนะ
ฮะ
<laughs>
มันจะไปไหนรอด ดักไปบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดักไปสุดทางกันเนาะ
อ่ะ
จะออกซ้ายออกขวาได้อยู่บ่ดักไปแล้ว
ดักไว้แล้ว
เว้าคุยกับพ่อไปก่อนลงพิมพ์เขากำลังหา
คุยกับ FC นะพ่อ
หมึกหาปากกา
ครับ
ความมั่นใจ
เตรียมเขียนเดี๋ยวให้พ่อบอก
คุยกับ FC นะ
แล้วก็ ค่อยเขียนทีละตัวเนาะ
งวดนี้เป็นจังได
เขียนแล้วก็จะโชว์ให้ FC เบิ่ง
งวดนี้ก็ว่ามัน
เลขมันเด่นมันส้นกันเป็นจังไดมาจังไดแน่
งวดนี้มันว่ามันสิเข้าอยู่นะงวดนี้ก็มันคือจังมาเฮ็ดมาก่อนบ่
บ่ เวลาเฮ็ดออกมาแล้วมันได้จังไดคือมั่นใจจังได
มันมีสองทางอยู่
หึ
มันถึกมือวันก็เป็นรายวันพร้อม
ทางเที่ยวเป็นจังไดพ่อ
เที่ยวมันโค้งมาจังซี่
อืม
โค้งมาจังซี่ขึ้นมาจังซี่
ค่ะ ทางเที่ยวเดินดีปะ
เดินดี
อืม
มันถึกเลขรายวันว่าติพ่อ
อยู่เรื่องรายวันพร้อม
โอ้เลขกำลังวันนั่นบ่
ครับ มาเฮ็ดลงมันถือ รายวันพร้อมนะ
โอ้ครับ อ้าวลงพิมพ์
จับคู่ไว้แล้ว
ครับ
ครับ
สำหรับเด็กเด่นของคุณพ่อโตได้พ่อ
ลงพิมพ์
5
ตัวเด่น
เลขเด่น
5
5 1
5 กับ 1
5กับ 1
ครับผม
มี5มี1นะครับเลขเด่นเป็นเลขวิ่งนะพ่อเนาะ
ครับเป็นเลขวิ่ง
ตัววิ่ง5กับ1นะครับ ลงพิมพ์เขียนแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยโทรเทีเดียวนะครับ
จับคู่พ่อ
จับคู่51
จับคู่51
โอ้กอด
50
ข้อกันเลย
50
51 50
ครับ
ซ้ำนี่บ่พ่อ
จักชุดพ่อ
มันมีเลข3ตัวอยู่2ชุด
ครับ
อันสองตัวนี่มีซ้ำนี่บ่ครับ
มีตัวร่องอยู่56
โอ้56อีกตัวหนึ่ง
ครับ
256
51 50
56
56ดักไว้เยอะดักไว้
56
ดักไว้ดักไว้แล้ววะ
ดักไว้
51 50 56เขียนสวยๆตัวใหญ่ๆให้ FC ดูนะครับใจเย็นๆนะครับเด้อ
ใจเย็นๆ
สำหรับแนวทาง3ตัวละพ่อเรียกชุดพ่อ
251
251
250
250
มีเท่านี้ล่ะบ่หลายตัวดอก
ครับ
บ่ได้ไปใส่เราเอาสองมาเป็นหลักร้อยซื่อๆตัวนั้น
ครับ
เอาสองมาใส่หลักร้อย51กับหลักร้อย50
ครับ ตัวกันมันก็56มีเท่านั้นล่ะ
ครับ ถ้าอยากเอาไปใส่56ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
256จังซี่ก็ได้เนาะ
ครับ
250 251 256ก็ได้นะครับสำหรับ3ตัว
ครับ
ของพ่อนี่เหลียวเบิ่งเขียนบักอย่างหลายเด้ในสูตรเราแต่ว่าเรา ดึงออกมาแค่นี้
คัดพิเศษ
ครับพิเศษเลย
คัดให้แบบพิเศษ
คัด
ตัวเน้นๆครับ
คือยังคัดจังซี่ล่ะนี่มัน ทุ่มเฮ็ดมาแล้วมันคัดออกมาเลยบ่
คัดออกมาให้มันเหลือหน่อย
มันเหลือน้อยลงงวดมันออก16เห็นบ่นี่
ครับ
มันก็มาตรงๆได้ 16กับ06เห็นบ่นี่
ครับ
บ่ได้กลับเลยบ่พ่อ
บ่เฮาจะกลับออกก็ได้
ครับ
นี่ล่ะ
สำหรับคนทุนน้อยแล้วพ่ออยากวงกลมให้ FC
อยากวงกลม
เอาตัวใดพ่อ51 50 56
เอา50 51
50 กับ 51สำหรับคนทุนน้อยนะครับ2ตัวนะครับเนาะ
ครับ ครับ
3ตัวนะพ่อ
2 251 250
251 กับ 250
ทำกัน
ครับตัวรองมันกับ56
ครับ นะตัวรองกับขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ
ครับ
เบิร์ตตัวนี้เนาะพอเนาะ
บัดเท่านี้ล่ะ
เบิดเท่านี้
ครับ
เอา
เอา
น้อยๆแค่
บ่ให้หลายจักเทื่อเด้
น้อยๆใจคือว่าตามสูตรนะ
ครับ
น้อยๆแข็งๆ
นี่เห็นบ่มันมากจังซี่
ครับ
ตามสูตรมันก็ได้ มันนำหมดมันนำ73ครับ
73ออก72แล้วติพ่อ
ครับ
แต้มเดียวพอ
แต้มเดียว
รอแล้วเป็นน้องเด้อเดี๋ยวโชว์ตัวเลขครับเบิ้ง
เดี๋ยวรอสักครู่กำลังเขียนอยู่ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
เขียนแล้วก็วงกลมให้นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับรอแป๊บนึง
เอาตามสูตรมันต่อไป
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันสิผ่านหรือบ่ผ่านก็บอกบ่ถือ คันผ่านก็แสดงว่าโอเค
สูตรตำอิดปฏิพ่อ
ครับ
สูตรตำอิด โอ้ย คนไทยเพิ่นสิฟังหูบ่นะ <laughs> ย่างไปตำอ้วนอิดที่ว่าเด้
สูตรที่แรกนี่นะ
สูตรตำอิดนี่หมายถึงว่าสูตรแรกๆเนาะ
สูตรที่แรกสูตรที่แรก
แต่เจ็บเนาะ
สูตรอันเริ่มแรก <laughs> เดี๋ยวอัน
นี่เด้พ่อเขียนไว้นี่ สูตรตำอิด
สูตรตำอิด
พ่อเฮงนี่
คนไทยที่ว่าย่างไปตำอิดบ่แม่นเด้ สูตรตำอิดหมายถึงสูตรเริ่มแรกเลยนะครับ
สูตรตำอิดพ่อเฮงเขียนไว้อยู่นี่
ครับอ๋อ
เอาเป็นสูตรตำอิดของพอหิ่ง
สูตรตำอิด
ครับ
โตดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโชว์ครับ
ครับโอเค
เอา มาแล้วนะครับ
ถือว่าพ่อเขียนตามนั่นถือบ่
มาแล้ว โอ้สวยสวยสวยงาม
สวยสวยสวย
สวยงาม
สวยงามเลย
สวยโอเค
ครับ
อ่ะถามทางนี้พ่อ
เห็นไหม
แคปเลยนะครับสำหรับแนวทาง พ่อเฮงนะครับ สูตรตำอีก
สูตรตำอิด
สูตรตำอิด สูตรตำครั้งแรก นะครับ เด่น 5กับ 1เด่น 5 กับ
ตรงกลางนั่นแหละพ่อ เอ็นไปนู่นนั่นละ
ครับ
1 นะครับ
เอ็นไปนิดนึงเอ็นไอ้โอเค
ครับนั่นละไว้หันละพ่อ พอดีละครับ โอเคครับ
51 50 56 251 250ขอให้ท่านโชคดีครับ
สุดยอด
นั่งก็เฮง นอนก็เฮง
ยืนอยู่ก็เฮง
กินเขาอยู่ก็เฮง หลับอยู่ก็เฮง ขอให้ท่านโชคดีครับ
มีแต่เฮงกับเฮงเด้อครับ
โอเคนะคะสำหรับตัวเลขของพ่อเฮงแล้วค่ะ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับเพราะเฮงวงกลมสีแดงๆไว้ด้วยครับเด้อ
ครับ
5150นะครับ2ตัวนะครับ3ตัว251และ250นะครับขีดเส้นใต้ไว้บอกว่ารัก56อย่าลืมเด้อครับเด้อ
ตัวกัน
ครับ
ตัวกัน56ตัววิ่ง5กับ1 5กับ1นี่พ่อตัวใดหนักกว่ากันบ่หรือว่าซ้ำกัน
มาซ้ำกัน
มาซ้ำกัน
ครับ
ครับ อ่ะบ่หลายตัวดอกพี่น้องมาซ้ำกันก็แค่2ตัวมี5กับ1เนาะ
มา หากับหนึ่งที่เท่านั้น
ครับ 51 50ตัวกัน56 3ตัวก็ เอา2มาอยู่หลักร้อยนะครับก็จะได้251 250เป็น3ตัวนะครับหรือผู้ใดอยากเอามาใส่256น้ำก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับมันไม่ได้ตัวนี้ก็ได้
256นะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรตำอิดของพ่อเฮงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับผม
โชคมันมาเด้อครับเด้อ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น